รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรี ได้ร่วมกันทำการจับกุม 1 ก็คือนายกฤษณะอายุ 41 ปี พร้อมกับของกลางมีอาวุธปืนสั้นขนาดต่างๆจำนวน 6 กระบอกค่ะ และมีลูกกระสุนปืนชนิดต่างๆ อีกจำนวน 237 นัดค่ะ 2. จับกุมตัวนายโสพลหรือนายต้องอายุ 37 ปี และนางสาวละลิตาหรืออันอายุ 22 ปี เป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 280,000 เม็ด ยาไอซ์น้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัมค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญ แต่ว่าก็เดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็จับกุมตัวได้ที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเอง พันตำรวจเอกสมพลบอกว่าตามนโยบายของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีคำสั่งให้เร่งระดมปราบปรามยาเสพติดและอาวุธปืน การจับกุมอาวุธปืนในครั้งนี้ได้จากการขยายผลเรื่องของยาเสพติด จนสามารถจับกุมอาวุธปืนและลูกกระสุนปืนพร้อมใช้ได้เป็นจำนวนมากในพื้นที่สภ.รัตนาธิเบศร์ซึ่งตรวจสอบอาวุธปืนทั้งหมดพบว่าเป็นปืนเถื่อนที่ไม่มีทะเบียนค่ะ และบางส่วนเป็นปืนที่ประกอบขึ้นเองด้วย สามารถใช้ยิงและเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ นอกจากนี้ยังมีมาตรการเร่งกวดขันกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่พกพาอาวุธปืน เพื่อไปก่อเหตุทำร้ายกัน ตีกันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีก็อยากจะฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ให้ช่วยเข้มงวดกวดขันพฤติกรรมความประพฤติของกลุ่มวัยรุ่นด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการออกจากบ้านในเวลากลางคืนหรือว่ายามวิกาลค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังกวาดล้างจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ โดยขยายผลจากผู้เสพไปถึงผู้ค้ารายย่อย จนจับกุมผู้ค้ารายใหญ่ได้ค่ะจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนั้น ได้มีการวางมาตรการป้องกันและปราบปรามกวดขันเรื่องอาวุธปืนในพื้นที่ โดยเฉพาะการตรวจสอบในกลุ่มวัยรุ่นที่มีการรวมตัวกันในยามวิกาลจึงฝากถึงผู้ปกครองให้เข้มงวดกวดขันบุตรหลานของท่าน เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน ซึ่งมีความผิดตามกฎหมาย และผู้ปกครองอาจจะมีความผิดไปด้วยค่ะ
ครับ คือ Police TV ของเรานำเสนอข่าวการลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดเนี่ยแต่ละข่าวก็หลักแสนเม็ดนะฮะหลายคดีเหมือนกันนะฮะเมื่อวานนี้นี่ก็ประมาณกว่า
ใช่ค่ะ
200,000 เม็ดวันนี้มาอีกนี่นะครับก็เกือบ 300,000 เม็ด
ค่ะ
คือการขนแต่ละรอบแต่ละครั้งนี้ก็คือจะเห็นว่าขนกันค่อนข้างเยอะนะคุณรัน่
ใช
นะครับแล้วก็จะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับก็มีทั้งยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์นะครับยาบ้า 280,000 กว่าเม็ดแล้วก็ยาไอซ์นะครับประมาณสัก 10 กิโลกรัมแล้วก็มีของกลางอื่นๆด้วยนะครับมีทั้งปืนมีเครื่องกระสุนปืนนี่นะครับก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางทั้งหมดคือจะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะก็เป็นสิ่งที่ใช้นะครับมากับการลำเลียงขนถ่ายยาเสพติด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นขบวนการที่ต้องจับกุมแล้วก็กวาดล้างนะฮะอย่างต่อเนื่องกันต่อไปเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ายาเสพติดมันก็ค่อนข้างเกลื่อนเมืองเหมือนกันเพราะฉะนั้น่เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานเข้มข้นนะครับแล้วก็แข็งขันในการที่จะกวาดล้างยาเสพติดเหล่านี้พูดถึงเรื่องของโทษกันหน่อยเรื่องของโทษนี่นะครับเขาก็จะแบ่งเป็นยาเสพติดประเภทต่างๆอย่างเช่นประเภทที่1ประเภทที่2
ใช อืม
3หรือว่าประเภทที่4 อย่างยาบ้ากับยาไอซ์นะครับก็จะอยู่ในประเภทที่1เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับซึ่งตามโทษใหม่นี่นะครับคุณผู้ชมการผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยนะฮะก็จะมีโทษก็คือจำคุกไม่เกิน15ปี
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับหากกระทำเพื่อการค้าจำคุกอยู่ที่ 2-20 ปีหากกระทบต่อความมั่นคงจำคุก5ปีถึงตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตได้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือครอบครองเพื่อเสพอันนี้ไม่ถึง15เม็ดนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีนะครับส่วนเสพนะฮะจำคุกไม่เกิน1ปีนี่ก็จะเป็นอัตราโทษใหม่นะครับที่นะครับมีการกำหนดออกมานะครับในช่วงหลังมานี้นั่นเองครับ
ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วผู้ที่ครอบครองยาเสพติดนะคุณอั้นสมัยก่อนเนี้ยกฎหมายเดิมก็คือต้องมีหลายเม็ดถึงจะเป็นผู้ค้าได้ปัจจุบันตอนนี้กฎหมายใหม่ก็มีการเปลี่ยนด้วยคือครอบครองแค่เม็ดเดียวสมัยก่อนคิดว่าแหมมีเม็ดเดียวเนี่ยค้าไม่ได้หรอกจำหน่ายไม่ได้เป็นผู้เสพละกันตอนนี้โทษรุนแรงมีเม็ดเดียวก็เป็นผู้ค้าได้แล้วนะคะก็มีข้อกฎหมายที่มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้มงวดกวดขันจริงๆในเรื่องนี้ยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนพบเจอเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติหรือมีข้อสงสัยก็สามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยค่ะ
ครับ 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 ครับ